คลิปนี้นะคะก็จะมาแจกพิกัดนะคะ ร้านยางตานกนะคะ ว่ามากันยังไงนะคะ ต้องบอกเลยว่าเส้นทางนะคะมาง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถเปิด GPS มาก็ได้นะคะ แต่วันนี้ค่ะ ร้านเรานะคะจะมาทำคลิปแนะนำเส้นทางกันค่ะ ไปกันเลย
มาจากแยกสันติสุขนะคะ ขับเข้าตัวเมืองปทุมมาเลยค่ะ จะผ่านโลตัสปทุมนะคะ อยู่ทางซ้ายมือค่ะ ตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ จะเจอกับแยกไฟแดงนะคะ ตรงนี้จะเป็นแยกปทุมวิไลค่ะ ตรงมาเรื่อยๆค่ะ จะผ่านปั๊ม PT นะคะ แล้วก็ปั๊มปตทค่ะ สังเกตสะพานเล็กๆนะคะ ข้ามสะพานแล้วค่ะ จะเจอสะพานลอยนะคะ อยู่ด้านหน้าพี่ๆเตรียมตัวชิดขวาได้เลยค่ะ ร้านเรานะคะจะอยู่ด้านขวามือค่ะ กลับรถนะคะ ตรงแยกไฟแดงได้เลยค่ะ หลังจากกลับรถแล้วนะคะ ให้พี่ๆชิดซ้ายเลยค่ะเลี้ยวซ้ายเข้าร้านเราได้เลยค่ะ
พิกัดร้านยางตานกหาไม่ยากค่ะ มาง่ายๆแค่นี้เองค่ะ มากันเยอะๆนะคะ